สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็หน้าร้อน หลายๆท่านก็คงจะร้อนมาก วันนี้วันเสาร์นะครับ เมื่อคืนก็มีฝนฤดูร้อนมา ที่นี่ก็ฝนตกเหมือนกัน ก็คือตอนนี้เราอยู่กันในโรงไส้เดือนเล็กๆของผมนะครับ วันนี้จะพามาดูว่าไส้เดือนที่เราเลี้ยงเนี่ย พอเจอสภาพอากาศร้อนเนี่ยมันเป็นยังไง มันยังจะอยู่ดีไหม และเราจะต้องทำยังไง ทุกที่เลยนะครับ ฟาร์มไส้เดือนทุกที่ ถึงหน้าร้อนเนี่ยมีปัญหาหมด เราจะต้องช่วยให้อุณหภูมิเขาเย็นขึ้น เพราะว่าไส้เดือนเนี่ยไม่ชอบอากาศร้อน เขาจะหนีออกแล้วไปตายได้ เดี๋ยวชมกันเลยดีกว่า ใช่ ดูกันไปพร้อมๆกัน โอเคครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นสภาพกระบะไส้เดือนที่ผมเลี้ยงไว้ ความชื้นก็ก็ยังดีอยู่นะครับ ด้านหน้าแห้งบ้างนิดหน่อย อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อคืนมีพายุเข้านะ แต่จะสังเกตว่าเราไม่เห็นตัวเขาเลยนะ บนผิวดินเนี่ย จะมีตรงนี้ขยับนิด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 เห็นไหมทุกท่านเห็นไหมครับ หายไปละอ่ะเดี๋ยวดูกระบะอื่นกันบ้าง ปกติเนี่ย เวลาเราเปิดมาเนี่ย เขาจะเลื้อยกินขี้วัวของเราเนี่ย ดุบดิบดุบดิบเต็มไปหมดเลยนะ แต่นี้เขาน่าจะมุดหนีลงไป อ่ะ นี่นี่นี่ผมเจอละ เห็นไหม เขาไม่ค่อยขยับนะ เดี๋ยวผมจะหยิบออกมาให้ดู นี่นี่นี่อ่า นี่ครับ นิ่งหน่อยนะ เพราะน่าจะร้อนแหละ มันไม่ตายนะครับ ใช่ นี่คือผลกระทบปกติเนี่ย เขาจะตัวอ้วนมาก พอเจอสภาพอากาศร้อนเข้าไปเนี่ย เขาจะตัวลีบลง บางทีเขาก็จะหนีออกมาจากกระบะเนี่ยลงมาตายที่พื้น แต่ที่พื้นเราไม่มีนะ ใช่ครับ แสดงว่ายังพอได้ แต่ว่าเขาจะอยู่ลำบากกันหน่อย ช่วงนี้อ่ะ ดูกระบะอื่นกันบ้าง นี่นะ พอถึงเวลาไส้เดือนเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ข้างบนนะครับบริเวณผิวดินเนี่ย หรือ bedding ที่เราใส่ลงไปเนี่ยครับ อาหารที่เราใส่ในขี้วัวเนี่ย เราเตรียมไว้เราเรียกว่า bedding นี่นี่นี่ ตัวเล็กๆจริงๆผมว่ามันน่าจะตัวใหญ่กว่านี้แหละ เดี๋ยวเรารดน้ำช่วยเขาหน่อย หมดเลยเดี๋ยวเราเช็คทุกทุกกระบะทุกอะไร นี่จะเห็นว่าอันนี้ผิวดินเนี่ยเขาจะกินเยอะกว่า เยอะกว่าข้างล่างตรงนี้นะ นะ นี่ยังเป็นก้อนๆอยู่เลย ใช่ส่วน bedding ตรงนี้เนี่ย เขาขึ้นมากินละแสดงว่าช่วงนี้ค่อนข้างเย็น นี่ไง ผมว่ามัน action มันเยอะกว่านะ นะ แต่ก็นิ่งๆเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะ เปิดออกหมดเลย เก็บเราเก็บตรงนี้ก่อน ใช่ เปิดออกหมดเลยเนาะ เราเช็ค ดูกันไปพร้อมกันเลยครับ การดูแลไส้เดือนหน้าร้อนนะ ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยไม่มีปัญหา ความชื้นเข้าได้อุณหภูมิเข้าได้ อ่ะตรงนี้หมดแล้วครับ มีกระบะล่างอีกสอง ปกติเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย สามารถร่อนได้แล้วนะ แต่ช่วงเนี้ย เดือนหนึ่งนะครับเกือบเดือนเลยถึงจะร่อนได้ เขาจะกินอาหารกันช้ามาก นี่ เปิดไว้ อ่ะลองดูที่อันนี้บ้าง มีไหมเอ่ย มีนะแต่มันนิ่งๆ หลายคนคงคิดว่ามันตายแล้ว มันไม่ตายนะครับ นี่ก็เป็น bedding ที่เราเตรียมไว้ ใช่แช่น้ำ ทิ้งไว้ก่อนให้มันคลายแก๊สนี่เมื่อคืนมี พายุฝนตกลงมา วันนี้เลยมีดอกเห็ดงอกเลย ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าอันนี้เขาเรียกเห็ดอะไร โอเค อุปกรณ์ที่ใช้ในการรดน้ำของผม ก็คือตัวนี้เลย ใช่ ตัวนี้ตัวเดียว รดทั้งปุ๋ย ทั้ง น้ำยาไล่แมลง อ้าว แล้วน้ำยาไล่แมลงเนี่ยเอามาพ่นใส่ไส้เดือนได้ยังไงใช้รวมกันได้หรือไม่ ผมบอกได้เลยว่าใช้ได้ครับเพราะผม ใช้น้ำหมักชีวภาพในการไล่แมลง ดังนั้นไม่มีผลกับ ไส้เดือนที่ผมเลี้ยงแน่นอน เดี๋ยวลดกันเลย โอเค เดี๋ยวถือกล้องกันไว้อย่างเงี้ยแหละ คงไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องหรอก จะได้เห็นกันไปเลย อ่ามาแล้วมาแล้วเปิดแล้วนะครับ ปรับหัวหน่อย อ่าเมื่อพร้อมแล้วเราจะทำการลดทันที ไปเลย อืม ลดเลยนะ คือไส้เดือนปกติเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ด้านใต้ลึกๆนะครับ เขาจะขึ้นมาหายใจแล้วก็กินอาหารอยู่ข้างบน เขาจะกินจากข้างบนแล้วก็ลงไปข้างล่างนะ เขาเพราะว่าเขาต้องการอากาศหายใจเหมือนกัน ใช่ ลดไปเลยนะครับ ไม่ชุ่มมากนะ ผมแค่เอาแค่ ผิวบนเนี่ยให้มันมีความชื้น กระบะนี้ดูดีมากเลยนะครับ ผมเจอตัวอะไร เดี๋ยวก่อน ตัวอะไร แมลงอย่างอื่นเนาะเราเอาออกไปเลย เออ รัดต่อนี่ครับ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะขึ้นมา แหละเมื่อข้างบนมันมีความชื้น ลด ลดเข้าไปลดเข้าไป นี่เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะลดข้างบนก่อนเนาะ ส่วนในกระบะล่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมต้องยก หรือว่าที่ผมต้องยกก็คือผมอยากให้ทุกคนได้ได้ดู แต่ถ้าปกติผมขี้เกียจผมก็จะอย่างนี้เลยครับ อ่า ทุกคนจะเห็น ผมก็จะลูดไป ลูดไปลูดไป อ่า ให้มันทั่ว ทีนี้ผมไม่ต้องยกกระบะให้มันเหนื่อย ลูดไปลูดไปพ่นไป พ่น พ่นพ่นพ่น ไส้เดือนนี้ เรามีหลายพันธุ์นะครับ มีแอฟริกัน เอ เอฟ ใช่ไหมไส้เดือนพันธุ์บูดีม แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าธาตุอาหารที่มาจากไส้เดือนเนี่ย แทบจะเหมือนกัน ก็คือหลักการมันคือ กินอะไรก็ได้อย่างนั้น อาหารที่เราให้ก็คือขี้วัว เบดดิ้งที่เราให้ไปเนี่ยครับ และวัวที่กิน ก็เป็นวัวนม วัวนม ถามว่าวัวนมกินอะไรบ้าง วัวนมได้ผลไม้ ได้หัวอาหาร ฟางข้าว หรืออาจจะเป็นอาหาร สำเร็จรูปสำหรับ ปศุสัตว์ที่เขาบดพวกมัน สำปะหลัง กระทงกระถินมีหมดนะครับ ใช่ แต่ถ้าวัว วัวทุ่ง วัวทุ่งที่เลี้ยง โดยการปล่อยให้กินตามทุ่งหญ้าเนี่ย คิดว่าหญ้าเนี่ยจะมีสารอาหารมากหรือเปล่า แน่นอนว่าน้อยครับ ถ้านั้นว่าขี้ไส้เดือน ที่ออกมาจาก ฟางหญ้าธรรมดาเนี่ย สารอาหารก็ต้องน้อยไปด้วย แต่ว่าทำไมขี้ไส้เดือนถึงยังมีประสิทธิภาพอยู่ เพราะว่าระหว่างที่ไส้เดือนกินนะครับ เขาจะปล่อยสารคัดหลั่งออกมารอบตัวเขา ในสารคัดหลั่งพวกนี้มันมีจุลินทรีย์ที่เขาผลิตขึ้นมา ใช่ จุลินทรีย์พวกนี้เขาจะย่อยอีกที ย่อย bedding เหล่านี้เพื่อให้ร่าง เพื่อให้ตัวไส้เดือนเนี่ยซึมซับ สารอาหาร ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความชื้น อยู่ตลอดเวลา เพราะว่านอกจากที่เราจะได้ ธาตุอาหารจาก bedding ที่ไส้เดือนย่อยแล้วเนี่ย เราจะได้ตัวจุลินทรีย์ที่ไส้เดือนผลิตขึ้นมาด้วยนะครับ จุลินทรีย์พวกนี้ก็จะไปช่วยย่อยธาตุอาหาร หรือย่อยอินทรีย์วัตถุในแปลงผักของเราได้อีก ก็คือเป็นประโยชน์สองเท่า แต่ถ้าเราปล่อยให้มูลไส้เดือนแห้งเนี่ย เราก็จะเหลือแค่อย่างเดียวก็คือตัวธาตุอาหารที่มาจากมูลไส้เดือน ส่วนจุลินทรีย์เนี่ย ก็จะตายถึงเวลามันก็จะตายไปครับ เพราะว่าความชื้นไม่เหมาะสม ฉะนั้นถ้าจะซื้อมูลไส้เดือนใช้ในการ ใส่ต้นไม้เนี่ย ให้ซื้อมูลไส้เดือนที่มีความสดใหม่หรือผลิตใหม่ๆนะ จะมีประสิทธิภาพดีที่สุด ใช่เนี่ยผมลดไป มือผมเริ่มไม่ถึงแล้วเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้ ครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนเราก็จะต้องมาลดมันทุกวันหน่อย ถามว่าทำไมเราไม่เทน้ำลงไปเลยก็ได้นะ แต่ผมไม่อยากให้ข้างล่างมันแฉะเกินไป ไส้เดือนเขาไม่ชอบน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าที่ไหนมันแฉะเกินไปเขาก็จะหนีไปที่ที่มีความชื้นเหมาะสม หรือว่าถ้าน้ำท่วมขังเนี่ยเขาก็หายใจไม่ออกตายเหมือนกันนะ รดให้ทั่วนะครับ รดให้ทั่ว โอเค รดให้ทั่วเลย เดี๋ยวผมยกออกมาให้เป็น ตัวอย่างหนึ่งกระบะหน่อย อ่า เดี๋ยวผมจะยกอันนี้เนาะ น่าจะหนัก นี่ครับผมต้องยกมันหน่อย มือก็จับไปด้วย วางลงแล้ว ปั๊บ มาดูกัน แห้งเลยนะ อย่างเงี้ย เขี่ยมันลงมาหน่อย รดให้ทั่วเลย พอผมใช้เครื่องพ่นเนี่ยเป็นฝอยๆเนี่ย เพื่อหลบปัญหาเรื่องน้ำท่วมข้างล่างด้วยนะ โอเค ก็ง่ายๆครับเลี้ยงแค่นี้ แต่ถ้าเราไม่ใส่ใจมันมันก็ ช้าหน่อยครับ อย่างที่เห็นว่าตัวมันจะเล็กลง แต่เหมือนกันเป็นเหมือนกันหมดทุกที่นะครับ เราอาจจะต้องใช้ถ้าจะให้ดีขึ้น และให้ดูบนหลังคาของโรงไส้เดือน ก็จะมี ฉนวน กันความร้อนด้วย ถ้าให้ดีเราก็พ่นสเปรย์ ลดหลังคาเขาหน่อย หรือบนพื้นเนี่ยเราก็ พ่นน้ำให้เขาหน่อย สายยางเลยนะ ปกติผมจะใช้สายยางในการฉีดน้ำเพื่อคลายความร้อน สาธิต วันนี้ก็สาธิตให้ดูกัน ง่ายๆนะครับ แค่ว่าวิธีการดูแลทั่วไปประจำวัน พอเสร็จแล้วก็ปิดไว้อย่างที่เดิม บางที่เขาจะเอารังไข่มาปิดนะครับ ส่วนผมไม่ขี้เกียจผมใช้เอาน้ำรดเป็นประจำเอา เรายังมีเวลาดูแล โอเค ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องยก ยกพวกนี้ลง พวกนี้ลงเพื่อเช็คอีกที ว่าไส้เดือนเป็นยังไงบ้าง ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการเลี้ยงไส้เดือน ในช่วงฤดูร้อน ทุกที่ก็จะประสบปัญหาประมาณนี้เหมือนกันหมด นะครับ พอได้เราร่อนเสร็จแล้วมันก็ออกมาเป็นตัวนี้ใช่ เห็นไหมครับ ความชื้นยังดีอยู่ ใช่ เดี๋ยวตัวนี้ผมต้องรีบขาย ออกไประบายออกไป หรือว่าถ้า ยังระบายไม่ได้ ผมก็ต้องเอาไปใช้ในสวน ให้หมดทันที ใช่ทั้งหมดนี่เลยนะ ครับ ไม่งั้นคุณภาพมันก็จะลดลง อย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกว่าในนี้นอกจากมีมูลไส้เดือนธรรมดาแล้ว มันยังมีจุลินทรีย์ที่ไส้เดือนนั้นผลิตออกมาอีก วันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ จะมาอัปเดต เรื่อยๆ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ